เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ใน Speed Drifter กันเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับรถ Class A คันใหม่นะครับ <laughs> เพิ่งจะได้นะคือช่องอื่นเขารีวิวกันไปหมดแล้วนะทุกคนคือแบบผมเพิ่งจะได้มันมานะสำหรับคันนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะว่าคันนี้มันแบบเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนคันนี้ก็ชื่อว่า Rimula นะทุกคนแล้วก็เข้ามาในเวิร์กช็อปนะครับผมซึ่งผมก็ใช้ไอ้หลอดไฟฟรีเนี่ย <laughs> ไปเปิดมาแล้วก็ได้แบบ10 วันมาใช้นะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าผมยังจะไม่ได้เปิดถาวรนะต้องเอาไปลองเล่นดูก่อนนะทุกคนถ้ามันดีก็แน่นอนว่าผมต้องซื้อถาวรเก็บไว้อยู่แล้วนะสำหรับคันนี้นะครับซึ่งผมก็ไปดูข้อมูลมาแล้วนะทุกคนคันนี้เนี่ยก็ถ้าจะสุ่มจริงๆนะมันจะใช้ประมาณ 7,000 ถึง 10,000 กว่าเพชรนะครับราวๆอยู่เนี่ยประมาณ 6,000 ถึง 10,000 แล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพของคันนี้เนี่ยในตามตารางของต่างประเทศนะครับจะอยู่ในอันดับที่ 8 นะครับเป็น meta อันดับที่ 8 ซึ่งอยู่ในอันดับที่ดีกว่าSwift Meteor นะทุกคนซึ่งถ้าเป็นเทียบของในประเทศไทยเนี่ยก็เท่ากับว่าคันนี้เนี่ยดีที่สุดแล้วนะอยู่ในอันดับที่ 1 ของไทยในตอนนี้ แล้วก็อยู่ในอันดับที่ 8 ของต่างประเทศนะครับผมอันนี้คือเรื่องของประสิทธิภาพมันเนาะสำหรับ status นะทุกคนคันนี้เหมือนจะเป็นสาย speed แล้วก็สาย turn เนาะดูดิโดดมาเลยนะครับส่วนที่ต่ำที่สุดก็คือค่า drift นะทุกคนอันนี้ต่ำมากๆและก็ในเรื่องของคุณสมบัติพิเศษหรือว่า skill ของรถเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อันด้วยกันนะทุกคนซึ่งอันที่2เนี่ยเหมือนเขาจะแปลผิดนะคือแบบผมก็ได้ไปอ่านในกลุ่มอะไรมาก็แบบมีคนเขาบอกมานะก็เดี๋ยวเราต้องไปลองดูว่าที่อันนี้แปลกับที่ผมไปอ่านมาเนี่ยอันไหนมันถูกนะครับผมก็คือความสามารถแรกนะฮะก็คือมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยวโดยไม่ drift นะครับส่วนอันที่2นะครับมันบอกว่าทุกครั้งที่ใช้ nitro item หรือว่าเราเก็บ item นะครับมันจะมีโอกาส 40% ที่ จะได้ mini boost power เพิ่มอีก 11% นะครับแล้วก็มันจะเพิ่มความเร็วสูงสุดให้เราด้วย 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลา 9 วินะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยตรงคำว่าทุกครั้งที่ใช้ nitro เนี่ยจากข้อมูลที่ผมไปอ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่นะครับเหมือนเขาจะแปลผิดจริงๆมันต้องเป็นทุกครั้งที่เรา drift นะอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปสังเกตตอนเล่นดูนะว่าอันไหนมันถูกนะครับที่คนอื่นเขาบอกเนี่ยก็คือเขาบอกว่าทุกครั้งที่ drift นะมันจะมีโอกาส 40% ที่ mini boost power กับความเร็วสูงสุดเนี่ยมันจะเพิ่มนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันนะฮะว่าอันไหนกันแน่ที่มันถูกนะระหว่างทุกครั้งที่ใช้ nitro กับทุกครั้งที่ drift นะครับแล้วก็ในเรื่องของการปรับแต่งนะครับอันนี้ผมก็ไปถาม pro player มาแล้ว <laughs> ไปถามน้องปังมานั่นเองนะทุกคนอันนี้ก็ให้เครดิตน้องปังนะเพราะว่าไปถามน้องมาน้องก็แนะนำว่าให้อัพเป็นสายขวานะสำหรับเครื่องยนต์นะทุกคนอันนี้เราก็จะได้เป็น boost power นะครับความเร็วสูงสุดแล้วก็ความเร็ว mini boost นะฮะส่วนระบบขับเคลื่อนเนี่ยก็จะเป็นสายซ้ายนะครับผมเพื่อเอา Basic Power นะเป็นสาย Quick Boost นะครับความเร็วสูงสุด nitro แล้วก็ความเร็ว Mini Boost ระบบเชื้อเพลิงก็สายซ้ายเหมือนกันนะครับเพื่อเอา Nitro Power Boost Power ระยะเวลา Quick Boost แล้วก็ความเร็ว Mini Boost นะครับผมส่วนสายขวาเนี่ยมันจะได้ความเร็วสูงสุดบวก1แล้วก็มันจะเน้นเป็นสาย nitro อ่ะซึ่งไม่ค่อยมีใครเล่นกันเนาะเราก็เลยเอาสายซ้ายแทนนะครับแล้วก็เทอร์โบเนี่ยเราจะเอาเป็นสายซ้ายนะทุกคนเพื่อเอา Boost Power นะ 2.5 แล้วก็ ระยะเวลา Quick Boost อีก 4% นะครับความเร็ว Mini Boost อีก 0.5 นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็ตรงดิ่งมาเลยนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงของวันนี้นะทุกคนที่ผมจะเอาไปเนี่ยผมจะเปลี่ยนมาใช้เป็นจิ้งจอกเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็แล้วแต่คนแหละมันใช้ได้หลายตัวมากแต่ผมใช้จิ้งจอกนะเพราะว่าผมจะเอาอันนี้นะทุกคนก็คือเมื่อสิ้นสุดการ drift มันจะมีโอกาส 16% ที่แบบความเร็วสูงสุดของ mini boost เราอ่ะมันจะเพิ่มให้อีก2กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมันจะไปตรงกับ skill ของรถนะครับผมที่ อันความสามารถที่2อ่ะที่แบบว่าทุกครั้งที่ใช้ในโตอ่ะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาบอกว่าทุกครั้งที่ drift ใช่ไหมถ้ามันจริงนะอันนี้มันก็จะไปเข้ากันพอดีเมื่อสิ้นสุดการ drift นะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะไปเสริมประสิทธิภาพกันได้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันเพิ่มความเร็วสูงสุดของ mini boost ด้วยไงซึ่งเราเล่นสาย mini boost ถูกไหมผมเลยคิดว่า skill นี้น่าจะมีประโยชน์นะกับรถคันนี้ skill มันน่าจะเข้ากันได้นะครับก็เลยเลือกเป็นจิ้งจอกเก้าหางมานั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบความเร็วกันสักหน่อยนะปกติผมไม่ทดสอบเลยทุกคนตรงนี้ <laughs> ผมไม่ได้ทำเนาะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวลองมาทำดูสักหน่อยแล้วกันผมไม่รู้นะว่าเขาทดสอบอะไรบ้างแต่ว่าผมจะทดสอบในแบบของผมเนาะความเร็วปกติ202นะทุกคนอันนี้แบบไม่ได้กดอะไรเลยนะ202นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดู CWW กันบ้างนะครับผมโอเคนี่313นะครับ 313.4 เมื่อกี้คือมันติด skill นะทุกคนเมื่อกี้คือติด passive นะ skill passive ของรถมันเลยขึ้นเป็น313นะครับแล้วก็ทีนี้ WCW นะครับแบบติด passive 295.6 นะครับตอนนี้ไม่ติด passive นะทุกคน CWW ก็จะอยู่ที่310นะครับสำหรับ WCW อันนี้290นะคืออันนี้ไม่ติด skill นะทุกคนเมื่อกี้มันก็จะเป็น290เนาะถ้าติด skill เนี่ยมันก็จะเป็น295นะครับมาได้เวลาลองสนามจริงกันแล้วนะครับผมแล้วก็ได้เป็นด่านที่แบบไม่ได้เล่นมาจะชาติหนึ่งนะ <laughs> แอตแลนติสนะทุกคนอันนี้ผมลง rank นะเพิ่งจะสุ่มได้นะ ดีเหมือนกันนะครับได้ไปเล่นได้กลับมาเล่นเว้ยเดี๋ยว <laughs> ได้กลับมาเล่นด่านที่ไม่ค่อยได้เล่นกันบ้างนะ นานๆทีจะสุ่มได้อะส่วนใหญ่โดนแบนทิ้งหมดนะครับวันนี้โชคดีจริงๆทุกคน ได้มาลองกับรถใหม่พอดีนะ จัดไปโอ้โหภาพ ไปแล้วครับผมนี่ไม่รอ <laughs> ไม่รอฮะไม่รออุ้ยแต่ว่าก็โดนจี้ตูดไปเลยฮะ แอบไม่ค่อยชอบเลยโดนจี้ตูดเนี่ย <laughs> รู้สึกกดดัน นะครับผม อัพ over drift สักหน่อยแล้วกัน CWW ครับป๊าบเอ้ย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 อุ้ยเกือบแหกโค้งตรงนี้ครับเข้าทางลัดนี่จำได้จำได้ไปครับนี่313อ่ะครับผมปั๊บ จื๊บครับผมตีไปครับผม quick turn นะลัทธิ quick turn นะครับผม ไปนี่ skill สัตว์เลี้ยงติดด้วยนะก็จะเพิ่มเป็น mini boost นะครับทุกคนอุ้ยเมื่อกี้315ว่ะ skill สัตว์เลี้ยงติดแล้วก็ skill ของรถติดนะทุกคนกลายเป็น315เลยจาก313อ่ะ คิดถูกเฮ้ยเอาจิ้งจอกเก้าหางมาเล่น นะ มันก็ช่วยเพิ่มได้แหละนิดนึงนะทุกคนโอ้ยลืมตรงนี้ทางลัดนะฮะทางลัด เอ้าผม drift ทำไมวะ <laughs> โทษทีลืม นี่ฮะนี่ฮะไป โอเคอุ้ยเด้ง double ก็มาทุกคนโอ้โหสุดแจ่มแต่ว่าเสียดายเนาะ มันไม่ใช่โค้งที่แบบเราใช้ CWW อะ ความเร็วมันเลยขึ้นไม่สุดเนาะตะกี้ ถ้า2 skill เด้งตอนเข้าโค้งนี่โอ้โหบอกเลยว่าโคตรแรงนะฮะ อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว นี่เอ้ยเดี๋ยวนะ แซงขึ้นมา2โค้งตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> แป๊บเดียวอ่ะทิ้งห่างได้ดีเลยทุกคนโอ้โห skill เด้ง2จังหวะครับโอ้ยเด้ง2อันนะครับ นี่เฮ้ยธรรมดาที่ไหนอะครับผมโอ้โห นี่ถ้าไม่ชนนะได้ new record ไปแล้วเนี่ยห่างกันแค่3วินะฮะเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับผมนี่ออกตัวกูดไปเลยเป็นไงล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะทุกคนออกตัว fail นิดนึง <laughs> โอเคไปครับผมเอ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้ว skill สัตว์เลี้ยงกับ skill รถเด้งพร้อมกันนะครับผมแรงจัดๆบอกเลยจังหวะนี้นี่ กำลังมันเลยนะฮะคันนี้คือแบบคือมันเป็นคันที่เล่นสนุกนะเล่นมานี่แบบมันมากคือแบบว่ามันควบคุมง่ายอะทุกคน advance อะไรอย่างเงี้ยก็ง่ายนะครับผมนี่ ไง เล่นง่ายมากคันนี้นะ ชึบไปครับทุกคน แล้วก็ลืมอย่างหนึ่งไปเลย ที่ ผมบอกว่าจะให้ดูใช่ไหมเรื่อง อะไรนะเรื่อง skill มันอะว่าสรุปมันให้ drift หรือว่ามันเป็นเพราะ nitro มันถึงจะติดนะครับก็เท่าที่ผมสังเกตนะทุกคนเหมือนเขาจะปรับแก้ใหม่แล้วนะก็คือ เหมือนที่เขาเขียนไว้นั่นแหละก็คือว่าทุกครั้งที่เราใช้ nitro นะนี่นะฮะเห็นไหมเมื่อกี้ผมกด nitro skill มันจะเด้งนะครับ ผมว่าที่ผมไปอ่านมาน่าจะเป็นข้อมูลเก่านะ <laughs> เวลา drift เนี่ยมัน ไม่ติดนะทุกคนมันจะติดเวลาที่ผมใช้ nitro อะไรประมาณนั้นก็แสดงว่าเขาแปลถูกแล้วเขาน่าจะแก้ใหม่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นผมก็เอาจิ้งจอกมาฟรี <laughs> เพราะว่าจิ้งจอกมันติดตอนเรา drift ไงมันอาจจะไม่คล้องจองกันเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนิดนึงนะฮะโอเคแต่ไม่เป็นไรนะผมว่าเซตนี้โอเคแล้ว skill เด้งพร้อมกันทีนึงเนี่ยแบบ315นะแรงทะลุโลกกันไปเลยนะครับผม โอเค อึ๊บนี่ไปครับ drift พุ่งไป drift ครับผมนี่ skill เด้งนะโอเคปั๊บ ชึบ เรียบร้อยนะครับโอเคครับรอบสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำสถิติใหม่กันดีกว่านะทุกคนกับด่านใหม่นะคือด่านใหม่เนี่ยผมเล่นไปยังไม่ถึง5รอบเลยนะทุกคนสถิติที่ดีที่สุดผมก็ประมาณ 1.43 นะจากคลิปก่อนนั้นเนี่ยที่ผมเล่นไปวันก่อนๆอ่ะที่ลงไปแล้วนะทุกคนวันนี้ก็ไหนๆก็ได้รถใหม่มาแล้วเนาะมันเป็นอันดับหนึ่งในไทยตอนนี้ด้วยนะครับเร็วที่สุดแล้วคิดว่าน่าจะทำสถิติใหม่ในด่านใหม่ได้ในวันนี้นะเดี๋ยวเราไปลองกันดูเลยโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะทำสถิติได้ต่ำกว่า 40 หรือเปล่านะ สถิติเดิมผมคือ 43 นะครับ จริงๆผมก็อยากทำให้ต่ำกว่า 40 นะ แต่ว่าคิดว่าเอาแค่ New Record ก็พอเนาะ <laughs> New Record นี่แบบ 42 อะไรอย่างเงี้ยทุกคน 42 41 ก็น่าจะพอละ 40 นี่น่าจะยากอยู่นะสำหรับผมตอนนี้นะครับ โอเค ไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวพยายามวิ่งเอา เนี่ย ตรงเนี้ย แบบอยากไปแบบ ไม่ดิฟอ่ะ ไม่ใช่ไม่ดิฟ ไม่ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไง <laughs> คิดคำไม่ออกติดอยู่ในลำคอ ช่างมันเถอะนะทุกคน ปั๊บ โฟกัส โฟกัส นี่ไงพลาดไปทีนึง double boost โอ้โห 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 พลาดเยอะเลย พลาดเยอะเลย เดี๋ยวก่อนจะได้ไหมเนี่ย ไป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  สมาธิต้องมาครับผม นี่เข้าสู่รอบที่2แล้ว รอบแรกก็ พอได้อยู่นะ ก็ดีกว่าที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้อยู่ สำหรับรอบที่2 เอ้ย ไม่ใช่ สำหรับรอบแรกตะกี้นะ ปึ๊บ รอบ2ก็ต้องมาโฟกัสไม่ให้มันพลาดแล้วกัน <laughs> รอบแรกก็พลาดไปแล้วเนาะ โอเค ภาพ ปึ๊บ CW ไปครับผม นี่ครับ เนี่ย ตรงเนี้ย คือเวลามาตรงเนี้ย มันต้องไม่ดิฟ เอ้ย นี่ไงได้แล้ว โอ้โห ได้แล้วทุกคน มันไม่ต้องดิฟอ่ะ มันจะได้เร็ว ซึ่งรอบแรกอ่ะ ผมไปดิฟมันไง ไม่งั้นมันจะไม่ได้องศานะ แบบ มันก็เลยทำให้ช้าไปด้วยนะทุกคน ป๊าบ มาดูว่าจะได้หรือเปล่า ขอให้ได้เถอะนะครับผม 36 แล้ว 36 37 แล้วครับผม ป๊าบ ปึ๊บ ยัดไป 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 ได้ไหม ได้ไหม 42 43 โอ้โห <laughs> ได้ New Record อยู่นะทุกคน เพียงแต่ว่าได้เป็นเสี้ยววินาทีมัน <laughs> ก็ยังเป็น 43 เหมือนเดิมนะทุกคน เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นลายวิ่งของผมนะ คือผมไม่ได้วิ่งลายวิ่งที่มันดีที่สุดนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า Rimula นะครับ คลาส A คันใหม่ที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้แล้ว แล้วก็เป็น top 8 ในต่างประเทศเนาะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ในเวิร์กช็อปก็อย่างที่บอก 6,000 ถึง 15,000 ไม่เกินนี้นะ โชคร้ายสุดๆก็ 15,000 กว่าเพชรอะทุกคนคันนี้นะครับผมก็ลองเข้าไปจัดมาใช้กันดู ส่วนผมเนี่ยก็คิดว่าเดี๋ยวลองเล่นไปอีกสักพักนะ ถ้ามันยังติดใจอยู่ก็เดี๋ยวจะไปจัดแบบถาวรมานะครับ อันนี้ก็ยังเป็นแบบ 10 วันอยู่เนาะ เอามาลองใช้ดูก่อนนะครับว่ามันโอเคไหมนะครับผม โอเค วันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม ไปละ
บายบาย